ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลกันก่อนหนังสือสืบศาสตร์พุทธาคมขลังพระเกจิดังกรุงเก่าอยุธยาพร้อมเหรียญอุปคุตหลวงพ่อลักษณ์ปลุกเสกแล้วก็พยันมหาโภคทรัพย์หลวงพ่อคูณปลุกเสกให้วัดสายวาลีนะฮะปีสองห้าห้าสี่นะรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลนะฮะรางวัลสมนาคุณอีกห้ารางวัลด้วยกันนะฮะก็ร่วมสนุกกันนะฮะด้วยการ เอส เอ็ม เอส นะฮะพิมพ์ พี พี ส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะของรางวัลนี้จะเป็นของท่านส่งมากก็มีโอกาสมากนะฮะจากหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมาแนะนำหนังสือเล่มนี้หน่อย
ครับ
นะฮะศาสตร์เข้มพุทธคุณขลังอมตะเกจิดังเมืองมหาชัยเล่มนี้นะฮะกำลังขายดีอยู่ในเซเว่นนะฮะก็ถ้าสนใจก็ไปหาซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศเนี่ยนะฮะสำหรับหนังสือเล่มนี้ส่วนหนังสือออกใหม่เป็นพระสมเด็จนะฮะกำลังจะวางแผงในเร็วๆนี้ก็เตรียมหาซื้อ
ต้องรีบๆมาหน่อยนะครับเล่มนี้ก็จะหมดไปจากตลาดแล้ว
ครับ ครับ
นะครับนะฮะ
นะฮะมาดูปฏิทินงานประกวดหน่อยวันนี้
ครับ
นะวันนี้มีงานประกวดพระด้วย
มีการประกวดพระครับ
นะ
ที่
เป็นที่พระที่มหาวิทยาลัยหอการค้า
ครับ
นะหอการค้าเนี่ยนะฮะร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจัดงานเรียกว่ามหกรรมเลยนะ
มหกรรมเลยฮะใช่
พอถือว่าเป็นงานใหญ่งานหนึ่งนะฮะประกวดพระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยถนนวิภาวดีเขตดินแดงกรุงเทพวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยนะฮะเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์นะฮะเหรียญของไทยอีกทั้งนำรายได้สนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่บุตรของสมาชิกสมาคมที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลตามที่เห็นสมควร
ครับ ครับ
รางวัลเป็นไงพี่โกวิทฮะ
รางวัลก็ชนะเลิศคะแนนรวมก็รับถ้วยรางวัลพร้อม โทรทัศน์สี
ครับ
สี่สิบสองนิ้วหนึ่งเครื่อง
ครับ
ส่วนรางวัลชนะเลิศพระยอดนิยมก็รับถ้วยรางวัลพร้อมโทรทัศน์สีสามสิบสองนิ้วหนึ่งเครื่อง
ครับ
รางวัลพระชนะเลิศทั่วไปก็รับถ้วยรางวัลพร้อมโทรทัศน์สีสามสิบสองนิ้วหนึ่งเครื่องเช่นกัน
ครับ
รางวัลชนะเลิศแต่ละรายการรับหนังสือหลวงพ่อทวดเนื้อว่านความหนาสองร้อยหน้าปกแข็งสี่สีโดยคุณอุกรุงสยาม
ครับ
นี่นะครับนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น ที่จะมีในวันนี้งานประกวดที่จะมีในวันนี้
ครับนะส่วนที่จะมีในครั้งต่อไปมีอะไรกันบ้าง
นะครับนะ ต่อต่อไปก็คือวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับงานประกวดพระที่หอประชุมกองทัพเรือ
ครับ ครับ
ถนนอรุณอมรินทร์ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวจะพูดกันต่อไปเพราะว่าได้
ครับ
แถลงข่าวกันไปแล้ว
ครับ
นะครับโดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
ครับ
นะครับส่วนยี่สิบสองกรกฎาคมก็งานประกวดพระท้องถิ่น
ครับ
ที่โรงเรียนท่าม่วงราชอำรุงนะฮะ จัดโดยคุณนุพชรัตน์ยี่สิบเก้ากรกฎาคมก็ประกวดพระที่หอประชุมวิทยาลัยวงศ์ชวลิตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยพลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ครับ
นะครับแล้วก็ มาสิบเก้าสิงหาเลยนะครับที่หอประชุมชุนหวันโรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์โดย
ครับ
พลตำรวจโทหานพลนิธิบูลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเราเอาไว้ตรงนี้ก่อน
ครับ ครับนะฮะมาดู
นะครับเพราะว่าเราจะต้องประชาสัมพันธ์กันอยู่เรื่อยๆครับนะฮะ
ของหน่วยงานหน่อยนะหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
นี่นะได้แถลงข่าวกันไปแล้ว
นะได้แถลงข่าวไปแล้วนะฮะเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่ห้องโพสามต้นหอประชุมกองทัพเรือนะพลเรือตรีวินัยก่อมอินนะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกรมเรือยุทธการนะประธานจัดงานพร้อมด้วยนาวากาศเอกจงกลมีสวัสดิ์นะประธานดำเนินงาน
ครับผมฮะ ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของเซียนพระก็มีคุณต้อยเมืองนนท์
ครับ
ตีเล่าทวอาจารย์คุณอั้งเมืองชนนี่เป็นอุปนายกสมาคม
ครับ
แล้วก็ยังมีนะศิลปินนักร้องชื่อดังคุณแอดคาราบาว
ครับ
นะได้ร่วมกันแถลงข่าวเรื่องการจัดงานประกวดพระ
ครับ
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าห้าห้า ณ หอประชุมกองทัพเรือถนนอรุณ อรุณอมรินทร์กรุงเทพเนี่ยผมสงสัยคุณแอดนะ
ครับนะ อ๋อไม่เดี๋ยว
<laughs> ว่างานนี้คุณ
งั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังอ่ะตรงนี้จบนิดนึงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ
โอ้นะฮะแหมว่างานนี้คุณแอดมาร่วมด้วยนะวัตถุประสงค์นะฮะเพื่อหารายได้สมทบทุนจัดสร้างฐานแท่นพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชประดิษฐานณหน้าอาคารกองบัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการโดยรูปหล่อนะของพระองค์ท่านได้จัดสร้างเรียบร้อยแล้วมีขนาดหนึ่งเท่าองค์ครึ่งของพระองค์จริงซึ่งอยู่ในพระอริยบทนะฮะทรง
อ่า น่าครับผม ครับ ครับ บัญชาการรบนะอ่า
บัญชาการรบนะ การประกวดพระครั้งนี้มีพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์เข้าประกวดทั้งหมดเนี่ย สองพัน กว่ารายการ
สองพันกว่ารายการ
จำนวนหกสิบเอ็ดโต๊ะ
ครับ
นะค่าจัดส่งในองค์ละสามร้อยบาททุกรายการ
ครับ ครับนะ
นะรางวัลมีอะไรบ้างพี่โกวิทเนี่ย
ครับรางวัลก็ชนะเลิศยอดเยี่ยมก็เป็นถ้วยประธาน
นะ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
ครับ
พร้อม New iPad
อืม
หกสิบสี่
นะ
จี
โอ้โห
รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดนิยมถ้วยเกียรติยศพร้อม
ครับ
Samsung Galaxy Tab
อืม
มอบโดยพลเรือเอกสุรศักดิ์ รุ่นเรืองวงศ์อันนี้ผู้บัญชาการทหารเรือ
ครับ
รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระทั่วไปเป็นถ้วยเกียรติยศพร้อม Samsung Galaxy Tab
อืม
มอบโดยพลเรือเอกคณัฐทองพูนผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ
ครับ ครับ
รางวัลชนะเลิศแต่ละรายการเป็นหนังสือพระเกจิสองสมุด
ครับ
นะครับ บันทึกภาพพระเจริญการประกวดโดยทีมงานของคุณลงท่าประจัน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าท่านสนใจอยากจะไปวางแผงจร
ครับ
ติดต่อได้ที่คุณนีสะพานใหม่
ครับ
นะครับส่วนใบประกาศก็รับได้ที่สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับ
รับได้หลังจากงาน สี่สิบห้า วัน
ครับ
นะครับเราย้อนมาตรงที่ว่าคุณอนุชาสงสัยว่าคุณแอดคาราบาวนี่ไปได้ยังไง
ฮะ คุณแอดคาราบาวปกติเนี่ยไม่ค่อยได้มาแถลงข่าวลักษณะอย่างนี้มากนักนะฮะ
คือ คือ วันที่เขาแถลงข่าวเนี่ย
ครับ
คุณแอดบอกว่าบังเอิญเนี่ยได้สนิทสนมกับทาง หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอยู่สัตหีบ
อ๋อ อ๋อฮะ
ซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันบอกว่าอย่างนั้น
อ่า
เราก็นึกเอ๊ะนึกในใจบ้านเดียวกันเอ๊ะคนสุพรรณไม่ใช่เพราะคุณแอดเดี๋ยวไปปลูกบ้านอยู่สัตหีบ
คนสุพรรณนะสิ ฮะ อ๋อ <laughs> อ๋อฮะ
คือบังเอิญเนี่ยผมไปปลูกบ้านอยู่สัตหีบก็ไปอยู่ใกล้กับกองบัญชาการนี้ก็เลยทำให้สนิทสนมคุ้นเคยกันอะไรกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรกันตลอด
อืม อ๋อ ครับ
นะครับก็งานนี้ก็คุณแอ๊กก็บริจาคไปสามแสนบาท
โอ้ฮะฮะฮะ
นะมอบกันในวันงานนั่นแหละนะครับนะแล้วก็หน่วยนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคุณอนุชาเขาเล่าให้ฟังนี่แล้วก็ซึ้งมาก
ครับ ครับ
ที่ซึ้งหมายถึงว่าซึ้งในความอดทนของ ข้าราชการ
ครับ
ที่จะมาอยู่หน่วย สงครามพิเศษทางเรือเนี่ย
สงคราม ครับ
ต้องฝึกฝนกันอย่างหนัก
หนักอืม
หนักมาก
ครับ
คือก่อนที่จะมาเข้าตรงนี้
ครับ
คุณต้องฝึกมาก่อนไม่ต่ำกว่าสองปี
อืม
ฝึกสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงให้ให้สู้ตรงนี้ให้ดำน้ำได้อะไรได้ลงน้ำไปลึกขนาดไหนต่อสู้ความร้อนความเย็นพูดง่ายต้องอดทนในในในทุกสภาพอากาศได้ตลอดเวลา
ต้องแข็งแรง ครับฮะ อืม
มันอย่างนั้น
ครับ
ถึงจะไม่ไม่งั้นไม่มีผ่าน
ครับ
อ่าอันนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่สาหัสสากันไม่เบาเหมือนกันลงฝึกสองปีแล้วไปเข้าเนี่ยอาจจะบางคนอาจยังไม่ได้นะฝึกสองปีเนี่ย
ฮะ อืม ฮะ
ยังยังเขาเรียกว่ายังไม่เข้าเกณฑ์เลย
ครับ
นะไปเทสไปทดสอบอะไรบางอย่างเนี่ยไม่เข้าเกณฑ์ก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะไปฝึกได้
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถอดใจไปเยอะ
ถอดใจไปเยอะ
อืม
นะ
นะ
แล้วก็มีการว่ายน้ำว่ายอะไรข้ามข้ามน้ำข้ามทะเลโดยระยะทางนี่โอ้โหไม่ใช่ว่า
อืม
ว่าน้อยๆเลยนะคุณวิชา
ครับ
ไกลมาก
ฮะ
นะครับต้องต้องเขาเรียกอะไรต้องฝึกด้วยความอดทนจริงๆ
ครับ
ถ้าใจไม่รักนี่จอดอย่างเดียวแต่คนไปอยู่ตรงนี้เนี่ยนะผมว่าคิดว่าต้องใจรักทุกคน
อืมอืม ครับ นะฮะ
นะครับนะฮะตรงนี้นะฮะ
พูดพูดถึงคุณแอดคาราบาวเนี่ยนะฮะนอกจากอยู่วงการเพลงนะฮะ
ครับฮะ ครับ
ผมว่าอีกหน่อยเนี่ยสงสัยจะอยู่วงการพระนี่แหละ
เอ้าเขาอยู่วงการพระนานแล้วเพราะว่า
นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าคุณพ่อเขาคุณมนัสโอภากุลเนี่ย
<laughs> เป็นนักเขียน
ซึ่งเป็นนักเขียนแล้วก็มีพระเยอะ
อืม ครับ
อ่ามันอย่างนั้นนะก็อาอาจารย์มนัสเนี่ยก็เคยท่านก็เคยเขียนส่งมาลงหนังสือเป็นหารเป็นประจำ
นะฮะ อืม
ครับจนกระทั่งหลังๆมานี่ท่านก็อายุท่านก็เยอะไม่ไหวแล้วไง
ครับ
ท่านก็บอกว่าคุณโกวิทผมไม่ไหวแล้วนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเอาเรื่องเก่าๆผมลงไปก็แล้วกัน
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยผมก็ไม่ได้เอาแกลงนะ
ครับ
มันอย่างนั้นจะไปซ้ำซากอะไรต่างๆจนกระทั่งท่านก็
อืมอืม
ถึงแก่กรรมไปอะไรไป
ครับ
นะครับนะฮะอันนี้ก็แล้วก็แกมีพระเยอะทีนี้ทางคุณแอดเนี่ยถ้าจะสืบสานตำนานคุณพ่อบ้างอะไรบ้างที่นักสะสมแล้วก็เขาก็สนิทสนมกับคุณพยัคฆ์มันอยู่แล้ว
ฮะ ครับ อ่าฮะ
อ่ามันอย่างนั้นครับ
อ่าก็เคยแต่งเพลงให้คุณ
อ่า
ให้คุณพยัคฆ์คำพันธ์เคยแต่งเพลงให้คุณแอด
ใช่แล้วก็วงการ
นะแล้วก็โด่งดังเนี่ยเพลงหลวงพ่อคูณ
วงการพระมีอะไรแกเข้าไป
อ่าฮะก็ช่วยกันตลอด
อ่ามันอย่างนั้นช่วยกันตลอดมันอย่างนั้นครับเมื่องานที่ทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจัดงานประกวดพระครั้งยิ่งใหญ่
ช่วยเหลือกันตลอดนะฮะ ครับ
เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานี่ก็ไปคุณแอดตุลบาก็ไปช่วยไปอะไรต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า นะฮะก็ถือเป็นเรื่องดีๆนะฮะที่คุณแอดคาราบาวเนี่ยนะได้มาช่วยเหลือนะช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับชีวิตช่วงเขาบอกว่า
ครับ ค่ะครับ ใน
สู่วัย อีกวัยหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณแอดก็
คือวัยหนึ่งอ่าพูดง่ายว่าเข้าเข้า
เอาชีวิตตรงเนี้ยนะเข้ามาช่วยเหลือสังคมเยอะนะฮะช่วงหลังนี่
เข้าสู่เข้าสูงวัยแล้วใช่ไหม
นะฮะช่วยเหลือหลายสังคมเยอะแยะมากมายนะฮะตอนนี้นะฮะ
<laughs> สวนะครับ ก็ ก็ดีนะผมว่าผมผมเห็นด้วยนะฮะครับนะ
นะดีฮะ ครับมาดูวัตถุมงคลใหม่หน่อยพี่โกวิทนะที่กำลังได้รับความนิยมเลย
ที่กำลังมาแรง กำลังมาแรงเลยต้องบอกนะครับนะฮะ
นะ เหรียญนะเป็นเหรียญด้วยนะฮะเหรียญแล้วก็มีพระรูปหล่อด้วยนะฮะ
ครับ ครับนะฮะ
พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชันนะฮะก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตนี่โอ้โห
ครับ โอ้โห
นะฮะรูปเลิบสวยงามเลยฮะเป็นเหรียญที่มีการรังสรรค์รูปแบบที่โดดเด่นสวยงามตามเอกลักษณ์โบราณที่นิยมลักษณะเหรียญปั๊มประกอบสามชิ้นส่วนนะฉลุแบบโบราณโดยใช้กรรมวิธีปั๊มแล้วตัดฉลุด้วยงานมือทีละชิ้น
สวย ครับนะ ครับ ครับ
นะแล้วนำไปประกอบเป็นเหรียญที่สมบูรณ์จากนั้นนำไปลงยานะสีที่ต้องการนะจัดทำเป็นเหรียญรุ่นนี้มีงานศิลปะที่มีความประณีตค่อนข้างหาได้ยากในปัจจุบัน
ครับ
ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือนะมีคุณภาพเช่นช่างเมื่อครั้งโบราณนะเป็นการอนุรักษ์นะงานเก่านะก็พระพุทธชินราชเนี่ยมีรูปหล่อลอยองค์พิมพ์เสาห้าเนื้อ
ครับ